มีอะไรมากมายเหลือเกินในตัวของคุณที่คุณต้องรักตัวเองให้มากขึ้น แล้วคุณต้องรักตัวเองให้เป็น อันดับแรกคือต้องสร้างรอยยิ้มให้ตัวของคุณเองก่อน ต้องยิ้มให้ตัวของคุณเองก่อนนะคะ และคุณจะต้องยิ้มให้กับปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวของคุณ และยิ้มให้กับตัวเองให้ได้ และคนรอบข้างให้ได้ เมื่อใดที่คุณสร้างรอยยิ้มหรือการมีรอยยิ้มอย่างนี้ได้ แปลว่าคุณเริ่มเปลี่ยนแง่คิด คุณเริ่มมีแนวคิดในการที่คุณต้องการเปลี่ยนชีวิตของคุณแล้ว คุณไม่ต้องการให้ชีวิตของคุณมันล้มเหลวไปมากกว่านี้ อย่างน้อยมันก็ยังมีอะไรมาการันตีว่าฉันยัง happiness you know I happiness you know ใช่ไหมคะ อย่างน้อยก็รู้ว่าฉันมีหนี้เป็นพันล้านได้ แต่ฉันยัง happiness you know อ่า เพราะความสุขเนี่ย รอยยิ้มเนี่ย มันไม่มีใครมาสร้างให้คุณได้นะคะ ความสวยงามของของร่างกายจิตใจความสุขความทุกข์เนี่ยตัวของคุณสร้างตัวของคุณเองนะคะ คนอื่นเขาไม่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 มา worry กับคุณ ไม่มากังวลกับคุณ เพราะชีวิตมันเป็นของคุณ คุณต้องจัดการสร้างบุคลิกที่ดีให้กับตัวของคุณเอง เพราะความทุกข์ไม่มีใครอยากฟัง แต่ความสุขเมื่อใดเมื่อใดก็ตามที่คุณมีความสุขแล้ว ก็จะมีคนมาถาม อย่างเช่นเหมือนอาจารย์ yasothara เห็นไหมคะ นิสิตนักศึกษาต่างมหาลัยก็ต่างก็เข้า เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็เข้ามาถามว่าอาจารย์เห็นยิ้มตลอดเลย